สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Penpisut Story นะคะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของการเงินค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะทำตารางรายรับรายจ่ายนะคะ แต่รู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ทำตามไม่สำเร็จเนาะหรือว่าบางทีออกงบว่าจะทานอาหารเดือนนี้ประมาณ 5,000 นะคะ แต่จ่ายไป 8,000 อย่างเงี้ยแล้วเป็นอย่างนี้ทุกเดือนนะคะ เรารู้สึกท้อว่าเราทำตามไม่ได้เนาะแล้วแบบจะทำต่อไปเพื่ออะไรทรายคิดว่ามีคนนะคะที่ไม่จำเป็นจะต้องทำตารางรายรับรายจ่าย แต่เขาสามารถจัดการการเงินได้โดยที่ไม่มีปัญหา หรือบางคนจัดการน้อยที่สุดให้หักเงินอัตโนมัติไปเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำเงินเก็บเงินลงทุนหนี้และที่เหลือเขาก็ใช้นะโดยที่ไม่ได้ใช้เกินเนาะแต่สำหรับทรายค่ะทรายรู้สึกว่าทรายต้องทำค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ทำอ่ะทรายจะชอบหลอกตัวเองว่าเรามีเงินที่จะพอใช้นะคะ <laughs> คิดไปเองนะชอบเป็นคนคิดไปเอง วันนี้นะคะอยากจะพาหลายๆ คนที่มีปัญหาเหมือนทรายนะคะ มาปรับปรุงสักเล็กน้อยนะคะ จากวิธีที่เราเคยทำมาเนาะแล้วก็อาจจะมีเคล็ดลับนะคะ เสริมเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำตามงบของเราได้ดีมากขึ้นในปีนี้ค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคนทรายคิดว่าการทำตารางรายรับรายจ่ายค่ะ เราตั้งใจนะคะทุกคนแล้วเราก็พยายามแต่บางทีอ่ะมันมีบางอย่างที่เราสามารถที่จะปรับได้ข้อ1ค่ะ เราควรจะมีเป้าหมายนะที่ชัดเจนแล้วก็กินใจเนาะพูดถึงนึกถึงแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันมีผลต่อจิตใจของเราอะค่ะ เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เราทำตารางรายรับรายจ่ายไปเพื่ออะไร เราอยากจะดูแลการเงินของตัวเองเพื่ออะไรนะคะ อย่างทรายมันง่ายเนาะเพราะว่าทรายมีลูกนะคะ เราก็จะคิดถึงลูกเราว่าถ้าเราไม่ดูแลการเงินตัวเองตอนเนี้ยเขาอาจจะลำบากในอนาคตเนาะหรือว่าตัวเราถ้าแก่ขึ้นมา เราก็อาจจะลำบากถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะดูแลการเงินของตัวเองวันนี้เนาะคำตอบอาจจะกว้าง แต่เวลาที่เรานึกว่าเราอยากจะใช้เงินแบบที่ไม่ค่อยฉลาดอะเราจะคิดได้แล้วเป้าหมายที่กินใจ จะทำให้เราแบบรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง แล้วอย่างทรายนะคะทรายรู้สึกว่าถ้าการเงินทรายดีค่ะทรายจะสงบเนาะแล้วก็เลี้ยงลูกได้ดีขึ้น ไม่กระวนกระวายมากเกินไปแค่ตอนนี้นะคะทุกคนขายบ้านไม่ได้ แล้วอาจจะต้องลดราคาบ้านตัวเองอะทรายยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังกวนใจเราเลยเนาะการที่ทรายทำตารางรายรับรายจ่ายเนี่ยก็จะเลี่ยงการเป็นหนี้ก้อนที่เราไม่สามารถจะจัดการได้เป็นหนี้กับอะไรที่เราไม่ได้คิดมาดีแล้วอะค่ะหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มทำงานนะคะก็เริ่มทำตารางรายรับรายจ่ายเลยค่ะเก็บเงินนะคะลงทุนต่างๆ เพื่อที่เราจะไม่เดือดร้อนเนาะเพื่อที่เราจะมีการเงินที่ดี แล้วคิดว่าถ้าเราเก็บน้อยวันเนี้ยเราเก็บนานเนาะเราก็อาจจะมีอิสรภาพเร็ว หรือว่าบางคนอาจจะมีครอบครัวที่บ้านต้องสนับสนุน ถ้าเราได้รับเงินเดือน เราทำตามงบกำหนดงบให้ที่บ้านเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือเขานะคะ ข้อ 2 การทำงบตารางรายรับรายจ่ายเนี่ยเราต้องยอมรับค่ะทุกคนว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องเสียสละชีวิตมันไม่ได้สบายไปทุกอย่างทุกด้านเนาะเราทำแบบนี้ค่ะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าฉันมีเงินพอนะ หรือว่าฉันจะไปลดเงินตรงไหนได้ เพื่อที่จะจ่ายหนี้หรือออมเพิ่ม หรือทำให้เป้าหมายบางอย่างในชีวิตเนี่ยเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่แบบบางทีเราแบบไม่ใช่แบบแต่ละเดือนเรากำหนดงบแล้วเนี่ยแล้วเราก็ใช้เงินเกินด้วยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น บ่อยๆ <laughs> บางทีเราก็ entertain ตัวเองตอนนี้ค่ะ มากไป ก็เข้าใจนะคะทุกคนว่าเราจะต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ใช้เงินตอนที่เรายังใช้ได้ แต่ชีวิตมันไม่ได้มีแค่ตรงนั้นนะคะทุกคนชีวิตมันมีอนาคตด้วยเนาะแล้วไซรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบหรือเปล่า รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี การเมืองก็ไม่ค่อยดี รู้สึกว่าสิ่งรอบตัวมันยากไปหมด ดังนั้นตอนนี้เราทำงานได้เราเก็บเงินได้เราก็ทำค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะข้อต่อไปนะคะ ข้อเนี้ยเป็นข้อที่สำคัญมากค่ะ ก็คือการเลือกวิธีการทำตารางรายรับรายจ่ายที่เหมาะกับเราค่ะ อาจจะมีหลายๆ คนที่ชอบใช้โทรศัพท์มากทำทุกอย่างด้วยโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเราเช็คได้ง่ายเนาะถ้าทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์นะคะ ก็อาจจะใช้แอปนะคะ ในการที่เราจะทำตารางรายรับรายจ่ายอย่างทรายนะคะ เคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำแบบเป๊ะมากนะคะ เคยใช้แบบสมุดเนาะในการทำไม่เชิงตารางรายรับรายจ่ายคือเคยทำในคอมที่เป็นแบบเป็นแอป แต่อยู่ในคอมที่เอาไว้จัดการการเงินเนาะแล้วทรายก็จะมีสมุดไว้จดนี่ค่ะทุกคนว่าเรามีอะไรต้องส่งต้องผ่อนแต่ละเดือนเนาะแล้วก็จะเขียนว่าเดือนนี้มีเท่านี้แล้วหมดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ทรายก็ใช้สมุดทำทรายก็รู้สึกว่ามันบางทีมันชัดเจนดีค่ะ ทุกคนถ้าใช้วิธีการเขียนเนาะแต่เดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยมีคนเขียนแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มีวิธีทำตารางรายรับรายจ่ายใน Excel นะคะ ซึ่งทรายก็ทำเหมือนกันทรายทำใน Excel เนี่ยน่าจะได้สัก 4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปซื้อ Excel นะคะ ที่เขาทำตารางมาละสวยงามนะคะ ก็ใช้วิธีนั้นมาตลอดนะคะ เรารู้สึกว่ามัน work นะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่ทรายยังไม่รู้เรื่องการเงินนะคะทุกคนทรายทำตารางรายรับรายจ่ายด้วยสมุดบัญชีที่แบบเราไปซื้อในร้าน gift shop บ้านเราเนาะที่มันจะเป็นเล่มแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแบบนี้เนาะแล้วก็มันก็จะมีช่อง แล้วสิ่งที่ทรายทำด้วยความที่เราไม่รู้อะค่ะทุกคนก็คือเขียนว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็เขียนว่าเราใช้อะไรไปบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีการวางแผนหรือว่ากำหนดว่าเราอะจะให้เงินเราอะทำอะไรบ้างนะคะไปใช้ก่อนแล้วก็เขียนทีหลังว่าเราไปใช้อะไร แล้วมันไม่ work อะค่ะทุกคนทรายก็เลิกทำไปหลายปีนะคะ ตอนนั้นตอนที่เรียนที่สเปนก็ 10 กว่าปีมาแล้วค่ะ แล้วก็พอมาเริ่มทำอีกทีหนึ่งปี 2016 ตอนที่อยู่สเปนก็น่าจะเป็นปี 2010 2011 อะไรเงี้ย แล้ว 5 ปีให้หลังถึงมาทำเพราะว่ารู้สึกว่าทำไปมันก็ไม่ work เนาะ ดังนั้นค่ะทุกคนเลือกวิธีที่เหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยๆ สิ่งที่เราได้รับนะคะ ทุกคนก็คือว่าเราจะรู้ค่ะว่าเงินเราเนี่ยได้เท่าไหร่ เราใช้เงินกับอะไรไปบ้าง เราผ่อนหนี้เท่าไหร่ คือมันหมดไปเท่าไหร่แล้ว มีภาระเพิ่มอีกเท่าไหร่ คือมันบอกได้หลายอย่างมาก จะได้อยู่กับความเป็นจริงมากขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อะไรเลย เราจะใช้เงินสเปะสปะมาก มันช่วยเราได้หลายอย่างค่ะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะใช้เงินเกินไปบ้างนะคะ แต่ทรายคิดว่ามันก็ยังมีประโยชน์อยู่ ข้อ 4 เข้าใจว่าแต่ละเดือนนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆของเราเนี่ยเปลี่ยนเนาะไม่เหมือนกัน บางเดือนลด บางเดือนเพิ่ม บางคนทำฟรีแลนซ์เงินเดือนก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นถ้าเป็นฟรีแลนซ์จะทำตารางรายรับรายจ่ายเนี่ยให้วางงบนะคะ เงินเดือนก็คือค่าเฉลี่ยนะคะของแต่ละเดือน หรือว่าวางงบเดือนที่น้อยที่สุดก็ได้นะ แต่ก็ให้มั่นใจนะคะว่าเดือนนั้นเนี่ยเราจะมีเงินพอสำหรับค่าใช้จ่ายของเราหรือเปล่า แล้วบางทีเนี่ยแต่ละเดือนเนาะมันมีสิ่งที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นตลอดนะคะ บางคนเคยเขียนมาหาทรายว่าแบบเฮ้ยเก็บเงินได้ตั้งเยอะแล้วอะแต่เดือนเนี้ยมีค่าใช้จ่ายต้องไปซ่อมรถเสียค่าใช้จ่ายเยอะมาก เป็นเงินที่แบบถ้าเราไม่ได้กำหนดเงินตรงนี้ค่ะ เราก็จะต้องดึงเงินเนาะที่เราเก็บไว้ หรือว่าเงินที่เราต้องใช้ไปจ่าย แต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องหมดกำลังใจว่าเราต้องดึงเงินก้อนนั้นก้อนนี้ไปจ่าย ถ้าเรามีเงินให้ดึงก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเราต้องไปกู้คนอื่นค่ะ มันเป็นการหมดงบหมดเงินในแบบที่ถูกต้องในวิธีที่ถูกต้องนะคะ ก็ให้กำลังใจตัวเองค่ะ แล้วความรู้สึกมันต่างกันมากนะคะ กับการออมเงินแล้วแบบเกิดอุบัติเหตุต้องไปจ่ายกับการที่เราเอาเงินที่เราออมเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นไม่ได้ชอบมาก แต่มันอาจจะเป็นภาษีสังคมที่เราต้องจ่ายอะไรเงี้ยมันความรู้สึกของเราอ่ะมันต่างกัน ถ้าเราใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดนะคะเราจะรู้สึกละอาย เราจะเสียดายเงินของเรามากกว่าเนาะที่เราใช้เงินไปกับอุบัติเหตุที่มันเราควบคุมไม่ได้ค่ะ แล้วบางคนนะคะก็อาจจะมีช่วงเปลี่ยนแปลงแต่ชีวิตที่ไม่มีลูกนะคะ แล้วมีลูกตอนนี้ค่าใช้จ่ายก็เปลี่ยนไปอีกเนาะบางคนอาจจะเคยเช่าบ้าน แต่ตอนนี้ซื้อบ้านแล้วมีค่าต้องดูแลบ้าน มีภาษีต่างๆ ดังนั้นนะคะจะแนะนำวิธีที่เราสามารถจะปรับได้เนาะเพื่อที่จะทำให้เราทำตามงบได้ค่ะ ข้อ 1 ให้เขียนนะคะว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ มีรายได้เสริมเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเงินเดือนแต่ละเดือนไม่เท่ากันก็อาจจะใช้ค่าเฉลี่ยของเงินเดือน หรือว่าอาจจะใช้เงินเดือนขั้นต่ำที่สุดนะคะ แต่ให้มั่นใจด้วยว่าเรามีเงินที่จะพอใช้ในเดือนนั้นนะคะ ข้อต่อไปเราอยากเก็บเงินเท่าไหร่ ตัวเลขที่เราตั้งนะคะควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงค่ะไม่ใช่ความฝันหรือไม่ใช่คนที่เราคิดว่าเราจะเป็น หรือว่าเราคิดว่าเราจะได้โบนัส หรือว่าเราจะทำงานเพิ่ม เราต้องคิดว่า base จากเงินเดือนที่เรามีค่ะ แต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถที่จะออมเงินเท่าไหร่ ลงทุนเท่าไหร่ แล้วจริงๆอะค่ะทุกคนถ้าเราอยากทำเป้าหมายให้สำเร็จค่อยๆเริ่มออมก่อน อย่างบางคนบอกว่าการออมเงินฉุกเฉินค่ะให้ได้ 3-6 เดือนใจคิดว่าให้ลองออม 10,000 บาทก่อนใจคิดว่ามันอาจจะช่วยให้เราเป็นจุดเริ่มต้นเป็น jump start ที่ดีที่เราจะออมเงินฉุกเฉินเพิ่มให้ได้ 3 เดือนของเงินเดือนหรือ 6 เดือนของเดือนนะคะ แล้วถ้าเราเริ่มจากจุดเล็กๆอะค่ะ เราเห็นว่าเราออมได้เราจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นเนาะดังนั้นค่ะ ตั้งเป้าหมายว่าเราจะออมเท่าไหร่สมมุติว่าปีนี้อยากจะออม 40,000 บาท เราก็มาดู 40,000 บาท ต้องเก็บเงินเดือน 3,300 บาทนะคะ เก็บเงินตรงนี้ได้ไหม ต่อไปนะคะ เราอยากจะใช้เงินกับอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนแบบประจำที่เราจะต้องใช้จ่ายประจำค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ ค่าเล่าเรียนลูก ค่ากิจกรรมลูกต่างๆนะคะ เราต้องเขียนออกมาทุกอย่างกำหนดงบทุกอย่างงบ entertainment กินข้าวนอกบ้านทุกอย่างนะคะ การที่เรากำหนดว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่กับอะไรบ้างคะมันเป็นการอนุญาตเนาะให้ตัวเองใช้เงิน เราจะได้ไม่รู้สึกผิด อย่างบางคนชอบช้อปปิ้งก็กำหนดงบช้อปปิ้งแต่เราจะไม่ใช้เกินกว่านี้เนาะแล้วถ้าเป็นไปได้นะคะเวลาที่เรา ดูรายจ่ายค่ะ ว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง บางทีแต่ละเดือนเนาะให้เราเช็คด้วยนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เราจะได้ลดเงินตรงนี้ หรืออาจจะต้องเพิ่มเงินตรงนี้นะคะ แล้วเงินออมเงินลงทุนเนี่ยมันจะมีหลายก้อนหน่อยทรายจะพูดถึงเฉพาะเงินออมเนาะเงินออมก็จะมีเงินฉุกเฉินนะคะ เป็นเงินที่เราจะต้องใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆนะคะ อย่างเช่น บางคนอาจจะตกงานก็จะได้ใช้เงินก้อนนี้ในการที่จะใช้ชีวิตแต่ละเดือนเนาะเราจะไม่เบิกเงินก้อนนั้นมาใช้หรือแบบโอ๊ยอยากได้มากเลย จะเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อเสื้อผ้าหรือจะเอาเงินก้อนนั้นไปเที่ยวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเงินฉุกเฉินเนี่ยบางทีชีวิตมันมีเรื่องฉุกเฉินเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะทุกคน อีกก้อนหนึ่งจะเป็นเงินออมเพื่ออนาคตนะคะบางคนอาจจะออมเงินเสริมเพื่อการเกษียณ หรือออมเงินเพื่อการศึกษาของลูก แล้วเงินออมก้อนสุดท้ายก็คือเงินจมอ่ะเงินจมมีอะไรบ้าง เงินจมก็อาจจะเป็นค่าซ่อมรถนะคะ ค่าของขวัญต่างๆ ค่าท่องเที่ยวที่ยังไงเราก็ต้องจ่าย หรือว่าเราอยากจะจ่ายเงินก้อนนี้ทรายรู้สึกว่าวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือย้อนกลับไปดูปีที่แล้วค่ะ ว่าแต่ละคนอาจจะมีก้อนเงินจมเนี่ยต่างกันนะคะพอเรารู้แล้วว่าเรามีเงินจมก้อนไหนบ้างเนี่ยให้เราลองดูปีที่แล้วว่าเราเนี่ยใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วเราก็มาหาร 12 นะคะ เพื่อจะดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องเก็บเท่าไหร่ อย่างทรายเนี่ยคือเทศกาลคริสต์มาสสำคัญมากที่นี่ เราต้องให้ของขวัญเนาะ ไม่ให้ก็ได้แต่เราอยากให้ เราก็เปลี่ยนงบนะคะ ปีนี้คือจ่ายเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าปีก่อนๆคือออมเดือนละ 2,000 อย่างเงี้ย พอมาถึงคริสต์มาสจริงจ่ายเพิ่มเยอะเลย ปีที่ผ่านมาก็ออมเพิ่มขึ้นมาอีก ก็รู้สึกว่าเราจัดการงบก้อนเนี้ยได้ดีขึ้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ สมมุติว่าทรายออมเดือนละ 50คูณ12 ก็ประมาณปีละ 600 ปอนด์นะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้ก็คือถ้าเราทำแบบนี้ค่ะทุกคน พอมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องจ่าย เราจะได้ไม่ต้องดึงเงิน ถ้าไม่ออมมาเลย เดือนสุดท้ายของปีต้องดึงเงิน 500 ปอนด์มาใช้เพื่อซื้อของขวัญอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบเหมือนบริหารการเงินไม่ค่อยโอเคเนาะ ถ้าเราไม่มีเงินจมเนี่ยค่ะทุกคน บางทีเราต้องไปยืมเงินคนอื่นนะคะ หรือบางทีเราต้องใช้บัตรเครดิต แล้วบัตรเครดิตมันก็มีดอกเบี้ยเนาะนั้นก็ให้หลีกเลี่ยงค่ะ โดยการที่เรากำหนดงบไว้ก่อนออมนะคะรายเดือน แล้วก็ปิดเทอมเนี่ยนะคะ ครอบครัวทรายจะไปเที่ยวสวีเดนกัน วันก่อนทรายก็เขียนนะคะทุกคนว่าเราเนี่ยต้องจ่ายตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่ ค่าที่พักเท่าไหร่ ค่าอาหารเท่าไหร่ ก็เขียนไปเลย แล้วก็ทรายก็กำหนดว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราจะต้องเก็บเท่าไหร่ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปเที่ยวได้เนาะ หรือว่าต้องหาเพิ่มเท่าไหร่ค่ะรายจ่ายแต่ละเดือนของเรานะคะ ทุกคนมันจะแตกต่างกันตอนที่เราทำงบค่ะ อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะคะ แล้วบางทีเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างที่เราลดได้ เราก็มาลองคุยกับตัวเองคุยกับคนในบ้านว่าเอ้ยเราลดตรงนี้ได้ไหม เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายลง แล้วก็มีเงินที่จะผ่อนหนี้หรือว่ามีเงินที่จะไปเที่ยว มีเงินที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำมากกว่าการซื้อของบางอย่างหรือ entertainment และสุดท้ายนะคะ ให้ถามตัวเองว่าพอเราดูการเงินของตัวเองเนี่ยเราถามคำถามตัวเองมา มีอะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนแก้ไขไหม โดยเลือกมาสักอย่าง 2 อย่าง เลือกทำสักสัปดาห์หนึ่ง2สัปดาห์นะคะ อย่างทรายนะคะ ปีนี้ รู้สึกว่านี่นะคะทรายอยากจะช็อปของมือสองน้อยลง ส่วนใหญ่ของที่ทรายซื้อมือสองมันไม่ได้เป็นของจำเป็นค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นของเล่นของลูก เสื้อผ้าลูก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่นั้นนะคะ หรือว่าปีที่แล้วที่ทรายบอกว่าทรายจะไม่ซื้อรองเท้านะทรายก็ซื้อแล้วซื้อเยอะ แล้วรู้สึกว่าเราตาม influ เยอะเกินไปอะทุกคน แต่บางทีบางอย่างอะเราตัดสินใจไม่ได้เนาะ เราก็จะต้องดู influ เพื่อให้เขาช่วยเราในการตัดสินใจทรายซื้อรองเท้าที่ค่อนข้างแพงนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเท้าของเราอะค่ะ อยากจะลดการซื้อตรงนี้ลงค่ะ คือชีวิตเราทุกคนเราจะ entertain ตัวเองตลอดไม่ได้เนาะ เราก็จะต้องลดอะไรบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินแบบ unlimited อะเงินเรามันมีจำกัดอะค่ะ แล้วทุกอย่างในชีวิตเราก็กำหนดขอบเขตเนาะว่าเราจะให้เข้ามาเท่าไหร่ อย่างเรากินข้าวทุกคนเราก็ไม่ได้กินข้าวแบบ unlimited ใช่ไหมคะ แล้วก็กำหนดว่าเราจะกินเท่าไหร่ ถ้ากินเยอะไปเราก็อ้วนไป อย่างถ้าเราใช้เงินเยอะเกินไปเงินเราก็หมดเยอะ เงินเก็บเราก็น้อยลงอย่างเงี้ยเนาะ มันก็ถ้าเรากำหนดเรื่องอื่นได้เราก็ต้องกำหนดเรื่องเงินนะคะทุกคน ใช้นะคะ 4 คำถามนี้ค่ะทุกคนใช้ 4 ข้อนี้ในการที่จะช่วยเรานะคะ ในการตั้งงบแต่ละเดือน แทนการบ่นหรือว่าแทนการท้อว่าเราทำไม่สำเร็จสักทีให้เราลองกลับไปดูบ้างนะคะ ทุกคนว่าปีที่ผ่านมาเราซื้ออะไรเยอะ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ ให้เรารวมเงินค่ะ ว่าเราซื้อของแบบนั้นเท่าไหร่ทุกคนค่ะ ถ้าเราเห็นเงินก้อนใหญ่ ๆ หรือว่าเงินก้อนนั้นนะเราใช้มากกว่าการซื้อของบางอย่างที่จำเป็น เราจะรู้สึกไปเองค่ะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนาะดังนั้นวิธีเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นวิธีที่ work สำหรับทรายค่ะ เพราะถ้าเราไม่เห็นตัวเลขนะคะทุกคนเราจะไม่คิดอะไรมาก แต่ถ้าเราเห็นเราจะแบบฉันจะทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วเราจะรู้สึกว่าเราควรจะเลี่ยงการซื้อของพวกนี้มากขึ้น หรือว่าการไปร้านกาแฟแพงๆ บ่อยเกินไป ปีนี้ก็จะลดตรงนี้แล้วก็จะปรับปรุงตรงนี้ให้ดีขึ้น ข้อ 6 นะคะ แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีวิธีทำงบที่แตกต่างกันไป แต่ว่าบางทีค่ะทุกคนเรามีความตั้งใจเนาะที่จะทำตรงเนี้ยแต่ว่าเราไม่ได้มีระบบอะไรมารองรับความตั้งใจของเราเลยค่ะ เพราะว่าความตั้งใจมันเปลี่ยนได้เสมอนะคะ ทุกคนเราตั้งใจค่ะทุกคนแล้ววันนี้อกหักหรือว่า <laughs> วันนี้โดนที่ทำงานด่ามา เราก็แบบจิตตก เราก็อยากจะช็อปเราก็อยากจะหาวิธีการปลอบประโลมตัวเองของทรายก็จะ ช็อปช็อปนะคะ <laughs> ไม่อยากจะยอมรับเลยทุกคนแต่มันเป็นจริงนะคะ เพราะมันง่ายมาก ดังนั้นค่ะ เราควรจะสร้างระบบนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยจัดการงบของเราได้สำเร็จ ระบบที่ทรายทำนะคะแล้วรู้สึกว่าได้ผลก็คือการตัดเงินออม ค่าใช้จ่ายประจำอัตโนมัตินะคะ อย่างเงินออมอะถ้าเราตัดอัตโนมัตินะคะ มันจะทำให้เราไม่ต้องมาคุย ไม่ต้องมาเจรจากับตัวเองอะว่าเดือนนี้ฉันจะลดดีไหม หรือว่าหนี้หรือว่ารายจ่ายต่างๆก็หักอัตโนมัติไปเลย เราจะไม่ลืมบางทีถ้าเราลืมเนี่ยเขาก็จะคิดเงินเพิ่มเนาะอาจจะไม่ได้เป็นเงินที่มากแต่มันเป็นเงินที่เราเลี่ยงที่จะเสียได้ แล้วเราก็เช็คนะคะอาจจะทุกเดือนหรือทุก 3 เดือนก็ได้ว่าสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยถูกต้องไหมหรือแม้กระทั่งบิลเครดิตก็ตามค่ะทุกคนที่เขาคิดเราเนี่ยให้เราเช็คด้วยนะคะ ว่าที่เขาเก็บเงินเราไปเนี่ยรายการแต่ละอย่างมันถูกไหม อย่าลืมนะคะที่จะออกงบในการที่จะทำให้เรามีความสุขบ้างนะคะ อาจจะเป็นงบกินกาแฟ นะคะ กินกาแฟกับลูกกับแฟนกับเพื่อนนะคะ งบไปเที่ยวกับลูกไปเที่ยวในที่นี้หมายถึงว่าทำกิจกรรมต่างๆ ในวันที่ลูกหยุดนะคะทำให้เราได้สร้างสายสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้ตัวเรามีความสุขด้วย บางคนอาจจะชอบไปเดินตลาดนัดนะคะ ก็อาจจะวางงบไปตลาดนัดนะเราจะได้รู้สึกว่าเราได้ใช้เงินบ้างแต่ทำยังไงที่จะทำให้เราใช้เงินตรงจุด แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเรา บางทีการทำงบทำพลาดยังดีกว่า การที่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการเงินของตัวเอง แล้วคนเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบเนาะชีวิตมีขึ้นมีลงอารมณ์เราเปลี่ยนแปลง แล้วเรื่องเงินอะไม่ใช่ทุกคนจะเก่งเนาะเราก็ต้องเรียนรู้ปรับพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยค่ะทุกคนถ้าเราสนใจมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะทรายคิดว่าถ้าเราพลาดเราใช้เงินเกินไปบ้างช่วงนี้เรารู้สึกไม่ค่อยดี ไม่ค่อยได้เช็คการเงินตัวเองมันไม่ค่อยโอเค แต่ทรายคิดว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปค่ะบางทีเราอาจจะเห็นว่าเราเนี่ยพัฒนามากกว่า 5 ปีที่แล้วไปเยอะเหมือนกันนะคะทรายก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาไปเยอะเหมือนกัน เราอาจจะไม่ได้แบบรวยมีเงินเยอะแยะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นหนี้ค่ะ เราใช้ชีวิตแต่ละวันได้ ถ้าเราจะไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกผิดเงี้ย <laughs> มันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วนะคะ สิ่งที่เราทำค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบเนาะ แต่ถ้าเราเข้าใจการเงินมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น เราเลือกสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเองบ่อยๆ เลือกใช้จ่ายในสิ่งที่ดีกับเราบ่อยๆทรายคิดว่านิสัยดีๆเหล่านี้ค่ะ หรือว่าความเข้าใจทางการเงินเนี่ยมันจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับฟังแล้วก็ติดตาม Penpisut Story หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าใครมีไอเดียมีคลิปอะไรที่แบบอาจจะนอกเหนือจากการเงิน หรือเรื่องราวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์มินิมอลหรือการโละของนะคะอาจจะเป็นเรื่องอื่นเลยที่ทุกคนอยากรู้ บางทีอาจจะพยายามทำคลิปแนวอื่นดูบ้างนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย